Torroong Chanel วันนี้นะคะ หนูก็จะมาทำภารกิจนะคะ แกล้งน้องค่ะ คือตอนเนี้ยน้องเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูสองคลิปป้าย น้องโอ้โห
โอมาเถิดนากะไรแม่มา โอมาเถิดนากะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวล
แกล้งน้องได้แบบ เบรซิ่งมากวันนี้นะคะหนูก็จะมาแกล้งเหมือนเดิมตามเคยนะคะ ไม่รู้จะเนียนหรือไม่เนียนนะคะ ไปดูกันเลย เห็นไหม เดี๋ยวเราจะแอบไปนะคะ
ไอ้รู้อะไร
เล่นเกมอยู่
เหรอไม่ต้องมาถ่ายคลิป อะไร
บอกว่าเล่นเกมอยู่ ไปเล่นเกมแล้ว
ไปดิ หันทางนู้นดิ
อืม
หัน
ก็เล่นทางเนี้ย
ก็หันกับทางนู้นทางนู้นเพราะว่าเธอจะถ่ายคลิปแกล้งอะ มาหลอกเราไม่ได้
อ้ว เล่นเกมอยู่ Free Fire อยู่เนี่ย
Free Fire อะไรไม่ทะลุเล่นไม่เป็น มาโกหก อย่างนี้พอรู้ถ่ายคลิปแกล้งรู้หรอกว่ามีอะไรทำดูแล้ว
หัวเล่นเกมอยู่ไหมเนี่ย เอายิงดิยิงยิงยิง
ยิงอะไรยิง ยิงไหมเอาไหมเข้าหัวปะ เข้าใช่ไหม
แต่ว่าเรายิงอยู่คนมันจะตายแล้วเนี่ย
แล้วหันทางนู้นหันทางนู้นนี่
ก็ว่าทางนี้มันถนัดทางนี้ไง
สัญญาณทางนี้ไง
เออ เอาไม่ไปไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็
อะไรทำไร เอาเธอยิงสิคะเธอ เอายิงยิงยิง
ยิงยิงยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว จับปลาได้ตัวหนึ่ง
เอาไปเลยไปเลยไปเลย ยิงยิงยิง
ยิง
ทำไมไม่ยิงวะ ทำไมไม่ยิง
โอ้ฆ่าเด็กนะ
อะไรบอกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถ่ายถ่ายทำไม
พอรู้ก็หันกล้องไปทางนู้น เนี่ยเห็นไหมสะดุดเลยเนี่ย
ก็ มาอยู่ตรงนี้หรอกอะ
เนี่ยคลิปสะดุดเลยเนี่ย เห็นไหม ฮัลโหลก็ถ่ายอะไร
ถ่ายอะไรไม่ได้ถ่ายบอกว่าถ่ายตุ๊กตาหมีเนี่ย
ไม่ถ่ายมี นั้น นี
สบายเลยนะคะทุกคน
่ พูดอะไรคนเดียวคุณลุงบ้าเปล่า
บ้าอะไรไม่ได้เดินอยู่แถวถนนนี่
อย่าถ่าย ฮัลโหลคุณถ่ายคลิปแกล้งอ่ะ
คลิปแกล้งอะไรบอกว่าเล่นเกมอยู่
คุณถ่ายคลิปแกล้งนะทุกคนค่ะ
โอเคนะคะมันแบบว่าแบบว่าตรงนี้มันแบบว่า
เฮ้ยเน็ตกระตุกเลย
สมน้ำหน้าค่ะ
ใครใครใครทำเน็ตกระตุก
สมน้ำหน้าค่ะหนูบ้านก็มีว่าใช้
พูดคนเป็นบ้าพูดคนเดียว
คนบ้าอยู่นะคนบ้าต้องไปเดินอยู่แถวถนนวะ
จะรู้จักเหรอ เอ้ยมา หิว คนบ้าไม่ได้เล่นเกมเฉียงถึงว่า
อ้าวไม่อะคนเล่นเกมเขาต้องนอนอย่างนี้หรือเปล่าอะ อะไร ค่ะตรงนี้ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะลุงก็อาจจะมาเลยนะคะ เดี๋ยวลุงนะคะจะ เดี๋ยวลุงจะอืม แกล้งเลยนะคะโอเคค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ลุงไม่ได้เนี่ยห้าโมงแล้ว เนี่ยจะห้าโมงแล้วลุง
หวยออกค่ะหวยออกค่ะ หวยออกค่ะ หวยออกค่ะนะ ตอนนี้กำลังหน้าบึ้งอยู่นะคะตอนนี้ตอนนี้กำลังเครียดเรื่องอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้นางกำลังเครียดเรื่องอะไร
พูดอะไรคนเดียว
ทำภารกิจแกล้งน้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ขำมากนะคะโอเคค่ะ ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ